สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณครูจะ มาทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกัน วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทายก่อนว่า คุณครูจะทำอะไรเด็กๆดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง นี่อะไรรู้จักไหมคะ น้ำส้มสายชู อันนี้อะไรคะเด็กๆ น้ำยาล้างจาน อันนี้ล่ะคะ สีผสมอาหารนี่ยังเปื้อนมือคุณครูอยู่เลย อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไร หลอดหยด หลอดหยดน้ำเนาะ อันนี้ล่ะคะ ดินน้ำมัน อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ เป็นผงสีขาวๆนี้รู้จักไหมคะ รู้จักอะไรคะ น้ำตาล อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเบกกิ้งโซดาหรือว่าผงฟูนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ภูเขาไฟระเบิดกัน เด็กๆรู้จักภูเขาไฟไหมคะ
รู้จัก
ค่ะ ใครเคยเห็นภูเขาไฟมั่งคะ เคยเห็นจากไหนเอ่ย จากเชียงราวมีเหรอคะ จากที่ไหนคะ ภูเขาไฟลักษณะเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงคะ เอามีข้างในอยู่ เขาเรียกว่าข้างในเรียกว่าลาวา เด็กๆเรามาทบทวนเนาะ เรามาทบทวนกันว่าภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกัน นี่ ภูเขาไฟระเบิด
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับภูเขาไฟ
เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเนี่ยภูเขาไฟระเบิดเนี่ยลักษณะเป็นยังไง นี่บรรยากาศของภูเขาไฟระเบิดที่นี่คือประเทศไอซ์แลนด์ บ้านเราไม่มีนะคะ เคยมี อีสานนู่นขอนแก่น เป็นภูเขาไฟนานมาแล้วดึกดำบรรพ์หมดไปละ ไม่ระเบิดละ แดงๆเรียกว่าอะไรคะที่ไหลๆลาวา นี่ภูเขาไฟนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์นี่ที่ปะทุขึ้นมา ร้อนมากเลยนะคะเด็กๆค่ะ นี่ลักษณะการระเบิดของภูเขาไฟ เห็นไหม ลักษณะเป็นอย่างนี้ แน่เด็กๆเห็นภูเขาไฟของจริงแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาทำภูเขาไฟจำลองกันโดยอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ขั้นแรกขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเบกกิ้งโซดาเนี่ยใส่ลงไปในภูเขาไฟ ใครใส่ให้คุณครูหน่อยค่ะ ให้หนักหน่อย น้องน้อยนาหยอดให้คุณครูหน่อยนะคะ หยอดลงไปเด็กๆช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง เอา5พอก่อนนะคะ5หรือ6จะเอาเท่าไหร่ดี ฮะ5ไปแล้วจะเอา6ไหมคะแถมอีกช้อนนะภูเขาไฟเราใหญ่เนาะขออีก1เป็น6 6โอเคพอก่อนนะคะ แล้วต่อไปน้ำยาล้างจาน เติมให้คุณครูหน่อยค่ะน้ำยาล้างจาน ค่อยๆบีบลงไปนะคะบีบช้าๆยืนได้ค่ะ ยาล้างจานยี่ห้ออะไรคะใครรู้จักบ้าง ยี่ห้ออะไรคะ ยี่ห้ออะไรคะ ไลปอนเอฟ พอหรือยังคะ แล้วเราจะเติมสีผสมอาหารลงไป นี่ใครบีบให้คุณหน่อยอลิพัฒน์บีบให้คุณครูหน่อย ผสมอาหารใส่ลงไป ที่น้ำยาล้างจานใส่ไปเยอะไหม อีกนิดนึงลูกเติมอีกสัก2หลอด3หลอด ใส่อีก4หลอดเด็กๆช่วยนับ4แล้วอะไรคะ4แล้ว5 1 2 3 4 6เหมือนกันเลยเนาะเอา6ดีกว่าเอา6 6หลอดบีบเสร็จแล้วเด็กๆเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปิดฝาให้คุณครูด้วย ต่อไปจะเติม นี่อะไรคะ น้ำส้มสายชูลงไป ลักษณะของน้ำยาล้างจานเนี่ยเวลาโดนน้ำเป็นยังไงคะเด็กๆคะ มันจะมีฟองเนาะเราไปดูมันทำปฏิกิริยากันเลย ใครจะเทดีเอ่ยย้อนมาหาคุณครูหน่อย หยอดค่อยๆเทนะคะ Are you ready? Are you ready?
เย้
Yes, are you? Let's go.
เป็นยังไงคะ เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เป็นยังไงเอ่ย ว้าว เห็นไหมภูเขาไฟระเบิดเหมือนในทีวีเมื่อกี้ไหมคะเด็กๆคะ เหมือนไหมคะ เหมือนนะ ลาวาสีสวยด้วย เด็กๆว่าที่มันเกิดก๊าซขึ้นพุ่งขึ้นเป็นฟองขึ้นเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย เด็กรู้ไหมคะอยากรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
สบู่ล้างจาน
เพราะว่าฟองที่มันออกเป็นน้ำยาล้างจานเนาะมันทำปฏิกิริยากับนี่เลยเบกกิ้งโซดา เจอกับน้ำส้มสายชูเข้าไปมันเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ แล้วก็ระเบิดขึ้นมา เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยบันทึกผลการทดลองภูเขาไฟระเบิดลงไปในใบงานของเรานะคะ เดี๋ยว คุณครู ให้ ลำแจก ใบงานนะคะ เด็กๆนั่งตามที่เลยค่ะแล้วทำใบงานนะคะ บันทึกผลการทดลองของเราลงไปเนาะ นั่งตามกลุ่มเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง เอาออกมาเลย